เล่าแต่เพียงฮัสซันฮุเซนเด็กอยู่ตลอดเลยไม่เคยโตถูกสตาร์ฟไว้ให้เป็นเด็ก วิ่งเข้าไปในมัสยิด หกล้มนบี ลงจากบิมบาตไปจับเล่าอีกแล้วขึ้นขี่คอนบีตอนที่นบีลงสุญูดนบีไม่ยอมลุกขึ้นจากสุญูด บางคนซอฮาบะห์บางคนลุกขึ้นมาทำไมมันนานจังเอ้าเห็น ฮัสซันฮุเซนขี่คอนบีอยู่ อิหม่ามฮัสซันอิหม่ามฮุเซนในมุมของพวกคุณถูกสตาร์ฟไว้ให้เป็นเด็กตลอดเวลาเล่าเรื่องอื่นบ้างจะได้บอกว่าเอาลูกหลานนบี อันที่หนึ่งสอง ประเด็นคืออะไรรู้ไหมเขาไม่อ่านตำราประวัติศาสตร์ เขายึดหะดีษอย่างเดียว และบุคอรีจะเล่าเรื่องอะไรได้อีกเพราะต้องเล่าจากยุคสมัยท่านรอซูลใช่ไหม ยุคสมัยท่านรอซูลอิหม่ามฮัสซันอิหม่ามฮุเซนยังทำไมอยู่ เด็กอยู่ไงเนื่องจากคุณไม่เอาประวัติศาสตร์เนื่องจากคุณไม่เอาเรื่องราวประวัติศาสตร์มาคุยไงมาเล่าไงอิหม่ามฮัสซันอิหม่ามฮุเซนจึงเป็นเด็กตลอดกาล จึงไม่รู้ว่าบั้นปลายชีวิตของท่านเป็นยังไง ไม่เล่าเรื่องท่านหญิงฟาติมาว่าเสียชีวิตยังไงไง ใช่ไหม ประการที่สอง เขาบอกว่า บุคอรีเนี่ยอ้าง บุคอรีเนี่ยอ้าง จาก ลูกหลานนบีเนี่ยมากกว่า อ้างจากท่านอบูบักร ใช่ไหม หมายถึงหนังสือซอฮีฮ์บุคอรีของเขาเนี่ยอ้างถึงใครมากกว่า อ้างถึง อาลุลบัยเนี่ยลูกหลานนบีมากกว่า ก็อยากจะบอกว่าถ้าเอาลูกหลานนบีอ่ะ ใช่ไหมรายงานจากท่านอิหม่ามฮัสซันจากท่านอิหม่ามฮุเซน ถามหน่อยว่า แล้วทำไมยังรายงานจากคนที่เขาเป็นศัตรูกับ ลูกหลานนบี ถ้าบอกว่าเอา ลูกหลานนบีทำไมรายงานหลายรายงานรายงานมาจากคนที่เกลียดชังอาลี คนที่เป็นศัตรูกับอาลีทำไมรายงานจาก มุอาวิยะห์จากอัมรอาส เอามาจากใครอีกรู้ไหมที่ที่เกลียดชังอาลีที่ไม่เอาลูกหลานนบีเนี่ย อับดุลลาห์อิบนุซุบัยร์ มารวานอิบนุฮะกัม อาชาเซฟเนี่ยเกสวะชีวะชีรู้ไหมใครคนที่ฆ่าท่านฮัมซะห์ บุคอรีก็รายงานจากวะชี ซึ่งบั้นปลายชีวิตวาชีนี่เป็นคนที่ กินเหล้าเมายา ก็รายงานจากวาชีนอกจากรายงานจาก ลูกหลานนบีแล้วก็รายงานจากคนที่ไม่เอาลูกหลานนบี รายงานจากอิกรอมะอิบนุอับดุลลอฮ์ อัลบารบารีซึ่งเป็นพวกคาวาริจ รายงานจากอิสฮากอิบนุสุวัย รายงานจากบาฮ์อิบนุอาซัดรายงานจากซาอุอิบนุยะซีด พวกนี้เป็นพวกที่ไม่เอาลูกหลานนบี อยู่ในไหนในบุคอรีและมุสลิม การที่จะเอาลูกหลานนบีมันจะต้องมีช่องว่างว่าเราปฏิเสธพวกที่มันเป็นศัตรูกับลูกหลานของนบีแต่คุณก็รายงานจากพวกเขาไงเราต้องการบอกถ้าเอาลูกหลานนบีอย่าเอาแบบนี้